เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzxgamer นะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในเกม จี ที เอ San Online บนมือถือและ พี ซี นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Fantastic นะครับผมก็จะเป็นคลิปต่อจาก อี พี ที่แล้วนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้เนี่ยจะเป็น อี พี สอง นะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ชีวิตอีกเช่นเคยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีแต่ที่นึกเอาไว้เนี่ยผมว่าจะพาท่านผู้ชมมาตกปลากันนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งนะครับผมไม่เคยเห็นเซิร์ฟเวอร์ไหนที่เป็นแบบนี้มาก่อนนะอันนี้ผมพูดเวอร์เกินไปเปล่าวะคือมันก็ไม่น่าจะเวอร์หรอกเพราะว่าที่ผมเคยเห็นทุกเซิร์ฟก็จะเป็นแบบเป็นจุด mark เอาไว้ว่าเออเราสามารถกดปุ่ม N ตรงนี้ตรงนี้เพื่อตกปลานะครับแต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Fantastic นะครับเขาแบบตกปลาที่ไหนก็ได้นะครับที่มีน้ำแต่ไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมจะไปตกที่แบบมีน้ำพุลอยออกมางี้ไม่ใช่นะเออท่านผู้ชมจะไปกวนแบบว่าเออ Fzxgamer บอกว่าตรงไหนมีน้ำตกได้หมดนะครับเดี๋ยวก็มาบอกว่าเฮ้ยฝนตกมีน้ำลงมาทำไมผมตกปลาไม่ได้มันตกได้ที่เป็นทะเลเว้ยบ้า เอาล่ะเดี๋ยวเราก็มาดูที่ตรงนี้ก่อนเลย เอ็น พี ซี ตัวนี้นะอ่ะมันมีให้ถามนะครับว่าฉันสามารถตกปลาได้ที่ไหนบ้างกดไปปุ๊บนะด้านบนมันก็บอกว่าคุณต้องมีเบ็ดตกปลาและหลังจากนั้นคุณสามารถตกปลาได้ทุกที่หากคุณอยู่ใกล้เคียงกับน้ำทะเลเห็นปะโอเคจะเป็นประมาณนี้ซึ่งจะถามว่าเบ็ดตกปลาเนี่ยหาได้จากไหนก็คือเราต้องไปซื้อนั่นเองนะครับก็แน่นอนสำหรับใครที่อยากจะไปซื้อเบ็ดตกปลาเราก็ต้องไปที่ตลาดนั่นเองนะครับ โอเคเปิด map มาเลยนะครับตลาดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจำมาไว้นะผมแนะนำที่การเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเราต้องจำ map ให้ได้นะครับจำแบบว่าจุดอะไรเงี้ยว่าเออจุดไหนเป็นจุดไหนเนาะอันนี้มีหมอด้วยเนี่ยเห็นปะ ไม่มั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ยังรับแบบพวกหน่วยงานหรือเปล่าเพราะว่าเซิร์ฟก็เพิ่งเปิดใหม่นะอันนี้เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ใน Discord นะครับโอเคตอนนี้เนี่ยผมจอดรถเอาไว้นะครับไม่มีใครสามารถขโมยได้นะเพราะว่าผมเนี่ย slash lock เอาไว้นะครับอันนี้แนะนำอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีจักรยานอ่าถ้าใครแบบยังไม่ได้ขับเนี่ย slash lock เอาไว้ก่อนนะครับป้องกันไว้ก่อนเนาะเอาละเรามาถึงกันแล้วฟืบจอดจักรยานของเราแล้วก็อย่าลืมครับล็อกเอาไว้ไปครับโอเคนะครับผมมาที่จุดลุงคนนี้แหละนะครับแล้วก็ทำการกดปุ่ม N เลย แล้วเราก็มาซื้อเลยครับนี่เบ็ดตกปลานั่นเองนะครับผมก็ราคาจะ ห้าพัน บาทเลยนะครับค่อนข้างจะแพงนิดนึงเพราะว่าเบ็ดเนี่ยมันสามารถตกที่ไหนก็ได้นะครับคือผมว่ามันดีนะเพราะว่าอย่างเช่นท่านผู้ชมเกิดมาตรงนี้ใช่ปะท่านผู้ชมก็เนี่ยมาหาที่ตกแถวๆเนี้ยที่เป็นน้ำเนี่ยตกได้หมดเลยนะเออท่านผู้ชมว่ามันพิเศษขนาดไหนล่ะเออมันก็แบบราคามันก็ค่อนข้างสูงมันก็เป็นธรรมดานะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับท่านผู้ชมต้องมีไส้เดือนด้วยนะครับซึ่งผมมีครบแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูในกระเป๋าเก็บของนะแล้วก็ไปที่อุปกรณ์ในการทำงานนะครับนี่ผมมีเบ็ดตกปลาอยู่เห็นไหมแล้วก็เบ็ดตกปลาเนี่ยมันสามารถเก็บได้ในตัวเนี่ยทั้งหมดสามคันนะครับตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งนะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นของตอบแทนจากอาชีพนี่ไงไส้เดือนนะครับผมมีไส้เดือนอยู่สี่สิบอันเลยเอาล่ะทุกคนก็เมื่อพูดถึงเรื่องไส้เดือนนะครับอ่าหลายคนอาจจะตั้งข้อคำถามว่าไส้เดือนหาจากไหนวะอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปสอนเลยดีกว่านะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนตกปลาเลยนะครับอ่ะเรามาทำความเข้าใจกับไส้เดือนก่อนนะครับว่าเราจะมีวิธีไหนในการได้มันมานะครับวิธีแรกก็คือการไปหามานะครับเออไปหาจากกองมูลสัตว์ ส่วนวิธีที่สองก็คือการแลกชั่วโมงออนไลน์นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะบอกจุดที่แลกชั่วโมงออนไลน์ก่อนละกันนะครับ ก็คือเราไปที่จุดเกิดของเราเลยนะครับ ซึ่งจุดเกิดของเราอยู่ไหนวะ อืม ตรงนี้ปะ ตรงนี้ปะวะ ผมคุ้นๆแต่ผมจำไม่ได้จริง อ๋อนี่ไง เออ โอเค แหม เกือบไปละ <laughs> เกือบลืม เออ นี่ลืมจริง โอเค ล็อกไว้ก่อนนะครับผม นี่จุดตรงนี้นั่นเองนะครับผม ที่เป็น เอ็น พี ซี มาใหม่เนี่ยเขาเพิ่งอัพระบบมานะครับ นี่แลกไส้เดือนนะ กดปุ่ม N นะครับผม ก็เราต้องมีชั่วโมงออนไลน์ทั้งหมด สาม ชั่วโมงนะ ใครที่เข้ามาออนได้ครบ สาม ชั่วโมง ท่านผู้ชมก็มาแลกกับจุดแรกตรงนี้นะครับ ซึ่งจะได้ไส้เดือนมาทั้งหมด ห้าสิบ ตัวเลยนะครับ บอกเลยว่าเยอะมากนะครับ ท่านผู้ชมก็เช็คได้นะ อ่ะ กดปุ่ม Y แล้วก็ดูที่สถานะตัวผู้เล่นนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยผมออนไลน์ทั้งหมด สอง ชั่วโมง เห็นไหม มี สอง ชั่วโมงกับอีก แปด นาทีด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปหาไส้เดือนกันเลยดีกว่านะครับ กดล็อกรถก่อน ไปครับ ก็สำหรับไส้เดือนนะครับ จะไม่มีจุดบอกนะ แต่ผมเนี่ยจะบอกเองนะ ใครดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วย ไป เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ซึ่ง อ่า มันจะมีทั้งหมด สอง จุดนะครับ อ่ะ มี สอง จุด จุดไหนบ้าง ไปเลยครับ จุดแรกนะ อ่า เอาจุดตรงด้านขวานี่เลยแล้วกันนะครับ ก็คือจุดริมตรงเนี้ย มันจะบริเวณแถวๆนี้แหละครับ บริเวณขวาล่างตรงนี้ที่เป็นชายหาดนะครับ ทุกคน มันจะมีเป็นกองมูลสัตว์อยู่นะครับ เอ้ย ตอนนี้เลือดผมลด มันบอกว่าผมกำลังกระหายน้ำ โอเค กินน้ำก่อนเลย แนะนำให้เช็คดูดีๆนะครับ สำหรับหลอดน้ำหลอดอาหารนะ บอกเลยว่า <laughs> ถ้าแบบไม่ได้ดูนี่ลำบากนะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานไป ชิวๆนะครับทุกคน เอาล่ะทุกคนเหมือนว่าเราจะมาใกล้ถึงกันแล้วนะครับผม โอเค น่าจะลงไปทางนี้หรือเปล่า อันนี้ผมมาครั้งแรกเหมือนกันนะ <laughs> โอเค แต่ผมได้จุดมาจากแอดมินนะครับผม ขอบคุณแอดมินมากนะที่ช่วย support นะครับผม โอเค อืม จุดมันน่าจะแถวๆนี้แหละ แล้วขับหาดู นั่นไง ใช่ปะ มันจะเป็นกองมูลสัตว์อะครับทุกคน ใช่ปะวะ นี่ไง จริงด้วย ไป เราลองมาเก็บดูนะ ปุ่ม N คือตอนนี้ยังเก็บไม่ได้เหรอ ใช่ปะ มันมีกี่จุดอะ จุดนี้เก็บได้หรือเปล่า ลองกดปุ่ม N ดูนะครับ น่าจะยังเก็บไม่ได้ว่ะทุกคน เออ และตอนนี้มันยังเก็บไม่ได้ ท่านผู้ชมไม่ต้องงงนะ มันไม่ได้บั๊กไม่ได้อะไรนะ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขอย่างนี้ทุกคน เออ ผมลืมบอก คือเจ้าจุดเก็บมูลสัตว์เนี่ย มันจะมี delay ครับทุกคน ถ้าหากว่ามีคนเก็บไปแล้วเนี่ย เราต้องรอ delay สามสิบ นาทีนะครับ ก็คือจุดนี้เนี่ยมันจริงๆมันไม่ได้มีแค่สองจุดนะ เออ เอาง่ายๆคือมันไม่ได้มีแค่สองกองอะ่ะ มันจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีคนเก็บไปแล้วเนี่ย คือเราก็ต้องรอนะ เพราะว่าแต่ละกองเนี่ยหากเก็บไปปุ๊บมันก็จะหายไปเลยนะครับ ซึ่งมันต้องรอ สามสิบ นาทีนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างแรนิดนึง เพราะว่าคนมาทำกันเยอะนะครับ ผมแนะนำถ้าง่ายๆท่านผู้ชมก็ออนไลน์ครบ สาม ชั่วโมงแล้วก็ไปแลกเอาดีกว่านะครับ หรือถ้าใครว่างๆท่านผู้ชมก็ลองมาหาดูก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ใครเร็วใครได้อะครับทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะ ก็นั่นแหละสำหรับจุดแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปดูอีกจุดหนึ่งเลยละกันนะครับผม เออแต่ละจุดอย่างที่บอกว่ามันมี delay สามสิบ นาทีนะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูนะครับ อันนี้คือแอดมินส่งมาให้ดูนะครับว่าเวลามันแบบรีเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยมันจะแบบประมาณนี้เลยคือจุดมันเยอะมาก แต่คนมันทำกันเยอะนะครับ มันก็เลยแบบหมดไวอะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมีแค่กองสองกองอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาท่านผู้ชมเก็บไปเนี่ยมันก็จะหายนะ คือบางจุดมันก็ยังไม่หายนะ แต่มันเก็บไม่ได้เพราะว่ามีคนเก็บไปแล้วนะครับ ส่วนบางจุดเนี่ยมันก็หายไปแล้วนะเนี่ยผมมาที่จุดที่สองนะครับ เดี๋ยวให้ดูใน map นะครับผม จุดที่สองจะอยู่แถบตรงนี้นะครับ ที่เป็นแถบชายหาดนะครับผม แล้วก็จุดที่หนึ่งนะอ่าทวนกันใหม่นะ จุดที่หนึ่งจะบริเวณแถวๆนี้นะครับ มันก็จะเกิดแถวๆนี้แหละ โอเคก็สำหรับเรื่องไส้เดือน <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะครับ มาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตกปลาเลยดีกว่า วิธีการก็ง่ายๆ แล้วแค่เดินไปริมทะเลครับ เนี่ยเอาขาจุ่มไปนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ทำการกดปุ่ม Y นะครับ แล้วไปที่กระเป๋าเก็บของนะครับ แล้วก็เลือกไปเป็นอุปกรณ์ในการทำงาน แล้วกดที่เบ็ดตกปลานะครับ กดใช้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการหยิบเบ็ดตกปลาขึ้นมาแล้วเราก็ตกไปเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราจะมีเห็นไหมมีหลอดด้านล่างนะครับ หลอดหลอดเต็มปุ๊บเราก็จะได้ปลานะครับ นี่ผมได้ปลาเก๋าเก๋ามากไหมล่ะ <laughs> นี่เป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครที่ขี้เกียจกด Y นะครับ มันดูลำบากแล้วก็ slash ตกปลาไปเลย นี่เป็นภาษาไทยเลยนะครับ คือการตกปลาก็จะมีสองอย่าง วิธีการก็คือกด Y เพื่อเปิดกระเป๋าไปหยิบเบ็ดตกปลามา หรือว่าเราจะ slash ตกปลาแบบง่ายๆเลยก็ได้ เนี่ย เห็นไหมอ่า จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทำการตกปลาไป คืออันนี้ตกได้ทุกที่ที่เป็นทะเลนะครับ นี่ไม่ได้ปลาลายเสือนะครับท่านผู้ชมยังไม่เชื่ออีกนะตรงนี้ก็ได้อะ มาดู ปึ๊บ ตกปลา นี่เห็นไหม เป็นไงทุกคน ผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับบรรยากาศดีมากเลยทุกคนตกปลา อากาศไม่ค่อยร้อนนี่ได้ปลาเหลืองมานะครับผม เอาล่ะทุกคนผมเกรงว่าคลิปมันจะสั้นไปนะครับ ก็เลยตัดมาที่จุดเปลี่ยน skin นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเอ่ออยากจะรู้ว่าจุดเปลี่ยน skin เนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็การเปลี่ยน skin เนี่ยบอกเลยว่าครั้งแรกนี่คือเปลี่ยนฟรีนะ อ่า ก็สำหรับจุดจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะอยู่บริเวณเนี้ยเอาง่ายๆท่านผู้ชมจำบ้าน ซี เจ ครับ ตรงนี้คือบ้าน ซี เจ ใช่ไหมเราก็ขับรถตรงมาที่บ้าน ซี เจ แล้วก็อยู่มุมเนี้ยนะครับ อ่าท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้เนาะ โอเคแล้วเราก็มาเลยนะครับ โอเคผมขาดน้ำอีกแล้ว <laughs> ต้องกินน้ำอีกแล้ว โอเคมาร่างกายเราพร้อมแล้ว แล้วก็มาที่ร้านขายตัวละครนะครับ skin ตัวละครอ่ะกดปุ่ม N นะครับ มันก็จะมีหมวดให้เลือกเป็นเพศชายเพศหญิง เราเป็นเพศชายเราก็เลือกเพศชายไปเลย นี่นะครับ แล้วก็กดตกลงไป นี่ดู ระบบก็โคตรดีอะครับ ทุกคนดู เราสามารถกดเลือกตัวละครได้เลยนะครับ เนี่ยกดกดเปลี่ยนดูนะปึ๊บ นี่เห็นไหมเห็นปะแล้วก็เปลี่ยนดูนะครับ เราอยากได้ skin ไหนนะ เราเลือกได้เลยนะครับ จะมีเป็นตัวละครยืนอยู่ด้านหน้านะครับ บอกเลยว่าระบบดีมากนะครับทุกคน ผมว่า skin นี้นี่แหละเหมาะสำหรับผมเลย อ่าสำหรับใครที่เลือก skin แล้วก็อยากจะออกก็สามารถกดออกตรงนี้ได้นะ แต่สำหรับใครที่เลือกละถูกใจละกด select นี้ได้เลยนะครับผม กดไปปึ๊บเรียบร้อยนะครับ เขาก็บอกว่า เนื่องจากเป็นการซื้อ skin ครั้งแรกนะครับ คุณจะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ skin อ่าโอเคเราก็กดตกลงได้เลยนะครับ เรียบร้อยเรากดออกมา นี่เราเปลี่ยน skin เป็นพี่หัวโล้นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่เปลี่ยน skin ไปนะครับ ก็ก่อนจะเปลี่ยนก็ดูดีๆนะครับว่าเราอยากได้ตัวไหนนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนครั้งต่อไปเนี่ยรู้สึกแอดมินบอกผมมาว่าครั้งต่อไปนี่คือ หนึ่งแสนเลยนะครับผมเอาล่ะเราก็ตัดมาตรงที่เราจะมา spoil นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุด rebel ทางเซิร์ฟเวอร์บอกเลยไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ อันนี้แค่ spoil ไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนท่านผู้ชมแบบ craft อาวุธอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีเกี่ยวงานดำอะไรต่างๆด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ตอนนี้คือเซิร์ฟเปิดยังไม่ถึงอาทิตย์นะ คนเล่นเนี่ยโอ้โหเกือบร้อยแล้วครับ ผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้มาแรงมากๆนะครับ โอเคครับ มีอะไรแนะนำบ้างครับผม ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นสถานที่สร้างอาวุธครับครับอาวุธก็คืออาวุธชิ้นแรกที่จะเข้าจะเข้าเป็นเป็นทีละชิ้นก็จะเป็นสนับก่อนครับ
อันนี้ก็รอติดตามได้ทางไหนบ้างครับเนี่ย
Discord กับกลุ่มเซิร์ฟเวอร์เลยครับ
ก็เดี๋ยวจะ spoil จุดไว้เลยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ นี่อาจจะเปิดให้ดูนะครับ จะเป็นจุดตรงนี้นะ เออท่านผู้ชมที่รู้ก็ลองมาดูก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังอัปเดตมานะครับ เป็นจุด rebel ของทางเซิร์ฟเวอร์นะ โอเค ตอนนี้ก็ตกแต่ง map เรียบร้อยแล้วเนาะ
เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มี จี พี เอส นะครับ ต้องมาหาจุดทุกจุดเอง
โอเค นี้ผมก็ spoil บอกไปนิดนึงแล้วนะครับสำหรับจุดนี้ แต่เดี๋ยวเมื่ออัปเดตมาจริงๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวใหม่อีกทีนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะมารีวิวอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย อ่า แอดมินบอกว่าเดี๋ยวจะพาผมเนี่ยไปทำงานดำนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าระบบเป็นไงแอดมิน
ระบบดีไม่เหมือนใครแน่นอน
อ่า ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ อ่า หากใครที่อยากติดตามนะครับ ผมก็รอติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันแน่นอนนะครับ และบอกไว้ก่อนว่ามันไม่มี จี พี เอส อย่างที่บอกนะ คือผมจะมาเป็นการแบบบอกเองนะครับ ท่านผู้ชมอยากรู้เนี่ย เดี๋ยวดูได้ในช่องผมเลยนะครับ แล้วก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ใครอยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟ Fantastic นะครับผมก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลย วิธีการเข้าเซิร์ฟผมก็สอนเรียบร้อยแล้วในคลิปแรกนะครับ อี พี แรกผมสอนไว้แล้ว ท่านผู้ชมก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่มารับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณแอดมิน แอดมินชื่ออะไรครับเนี่ย
วินต้น ติ๊กต็อก ครับ
โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่มาพาชมนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ spoil ไว้ก่อน แต่คลิปต่อๆไปเราก็จะมาพาท่านผู้ชมมาดูนั่นเองนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เจอกันครับ จุ๊บมั่ว
ครับผม